สวัสดีครับนักเรียนนะครับ อันนี้เป็นปฏิบัติใบงานที่ 4 นะครับ ก็ เมื่อสักครู่นี้ครูอัดคลิปเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีการเขียนโปรแกรม แล้วก็ทดลองการเขียนให้เราดูแล้วนะครับ พอเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมาต่อลงปฏิบัติ จะได้รู้ว่าในการเขียนโปรแกรมเราเนี่ยมันผลเป็นอย่างไรนะครับและถูกต้องไหมนะครับ ในการต่อปฏิบัตินะครับ1นะครับต้องปิดไฟปิด power ปิดไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้ต่อเป็นภาคนะครับ คือการต่อเนี่ยมี 2 ภาคคือภาค control กับภาค power นะครับ ในภาค control เนี่ยก็เดี๋ยวเราจะต่อเป็น ในภาค control แบ่งเป็นอีก 2 ภาคด้วยกันคือภาค input กับภาค output นะครับ ภาค input เนี่ยเราตามโปรแกรมที่เราเขียนนะครับ เราก็จะต่อนะครับ เราจะ input เราจะใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ ทุกใบงานครูจะย้ำเสมอเลยว่าเราจะใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ ไปเข้าที่สวิตช์นะครับ เข้าที่สวิตช์ ออกจากสวิตช์นะครับ ไปสั่งให้มอเตอร์หมุนขวานะครับ ตามใบงานเนี่ยเรากำหนดให้เป็น I 0.0 นะครับ แล้วก็ จาก 24 โวลต์นะครับ ก็ไปเข้าสวิตช์เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สวิตช์อีกตัวเนี้ยนะครับ เราจะสั่งให้มอเตอร์หมุนซ้ายนะครับ หมุนซ้ายก็เป็น I 0.1 นะครับ แล้วสวิตช์ stop ก็ ออกจาก 24 โวลต์นะครับ ไปเข้าที่สวิตช์ stop นะครับ สวิตช์ stop ก็จะเป็นปกติเปิดเหมือนกันเลยนะครับ ออกจากสวิตช์ stop นะครับ เราก็จะ ไปเข้าในส่วนของ สวิตช์ stop เป็น I 0.3 นะครับ I 0.3 ส่วน I 0.2 เนี่ยก็คือจะเป็น overload นะครับ ผมก็เอาจาก 24 โวลต์นะครับ ไปเข้า overload ที่เป็นปกติเปิดนะครับ ที่เป็นภาค control คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ แล้วออกจากสวิตช์ หน้าสัมผัส overload เนี่ย ก็จะวิ่งเข้าสู่ I 0.2 นะครับ อันนี้คือภาค control เราเนี่ย ภาค input เราเนี่ยต่อเสร็จแล้วนะครับ ส่วนภาค output เราจะใช้ไฟ 24โทษทีใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ ผมเอาไลน์1เนี่ย ผมเอาไลน์1นะครับ เอามาเข้า field control หรือเข้า breaker control นะครับ หลังจากออกจาก breaker control นะครับ เราก็จะมาเข้า common ของ output PLC ทำไมเราถึงต้องใช้ไฟไลน์1ด้วยเหตุผลก็คือ เราจะเอา เขาเรียก output จาก PLC เนี่ยไป control magnetic ที่ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ เราก็เลยเอาแหล่งจ่ายที่เป็น 220 โวลต์เนี่ยวิ่งเข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ต่อให้ Q 0.0 เนี่ยที่เป็นภาค output ของเรานะครับ ไปสั่งให้ K1 ทำงาน เพราะให้หมุนขวา K1 คือตัวนี้ก็หรือที่ตัวแผงทดลองเราคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ Q 0.1 ก็สั่งให้ K2 ทำงานนะครับ K2 ก็ อยู่ตรงนี้นะครับ K2 คือตรงนี้หรือตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ครบวงจรที่ neutral นะครับ K1 กับ K2 ครบวงจรที่ neutral ผมก็วิ่งมาเข้า neutral ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือส่วนของวงจร ควบคุมเรียบร้อยแล้ว วงจรควบคุมจะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันคือส่วน Input กับส่วน Output นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ลองเปิดดูนะครับ ผมจะลองเปิด control ตรงนี้ดูก่อน แล้วก็ test ที่ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอให้ไฟ standby ว่าพร้อม run ก่อน พร้อมนะครับ ผมก็ on นะครับ ผมกดสวิตช์ I ตัวนี้นะครับ K1 จะต้องทำงานนะครับเห็นไหมครับ K1 ทำงานตามรายงาน ถ้ากดสวิตช์ S2 จะต้องไม่ทำเพราะเป็น reversing after stop ก็คือกด S2 คือจะให้หมุนขวาหมุนซ้ายเลยเนี่ย จะไม่ทำนะครับ จะไม่ทำผมกดอยู่นะครับ ไม่ทำต้องทำการ stop ก่อน ครับ stop แล้วถึงจะทำการกดซ้ายเพื่อให้มอเตอร์ กลับทางหมุน นะครับ แล้วจะให้มาหมุนขวาอีกได้ไหมก็ไม่ได้อีกเช่นกันนะครับ ก็ทำการ stop ก่อน ถึงจะให้มอเตอร์หมุนซ้ายโดยใช้ K1 เป็นตัวสั่งนะครับ นี่คือในส่วนของ ภาค control นะครับ แล้วจากนั้นนะครับ เราจะต่อในภาคกำลังนะครับ ในภาคกำลังนะครับ เราก็จะเอาไฟ3เฟสนะครับ มาเข้าที่ฟิวส์นะครับ เอาลาย1นะครับใช้สีดำเป็นสายนะครับลาย1นะครับ เข้าเบรกเกอร์ ลาย2เข้าเบรกเกอร์ ลาย3เข้าหัวเบรกเกอร์นะครับ เสร็จแล้วออกจากเบรกเกอร์นะครับ เราก็จะวิ่งเข้าสู่หน้าสัมผัส contact เป็น K1 นะครับ เข้า K1 ตามรูปของวงจรเลยนะครับ ตามวงจรกำลังที่ให้ไปในใบงานนะครับ แล้วก็ ออกจาก K1 นะครับ จะมาเข้า Overload จะมาเข้า Overload ออกจาก Overload ก็จะเข้าสู่มอเตอร์ นะครับ มอเตอร์เข้าทางด้าน U1 เข้า V1 แล้วก็เข้า W1 นะครับ แล้วเราก็จะต่อทางด้าน มอเตอร์เนี่ยให้เป็น star นะครับ เพื่อให้ครบวงจร ต่อเป็น star นะครับ คือตรง U2 V2 W2 ก็จะต่อจ้ำกัน ตอนนี้ K1 ต่อเสร็จแล้วนะครับ ในภาค K1 ต่อเสร็จแล้ว ถ้าจะกลับทางหมุนให้ K2 ทำงานนะครับ อย่างที่ครูบอกไปนะครับ เราจะให้นะครับ เราจะให้ K หน้าสัมผัส ที่ลาย2เนี่ยผม ทิ่มตรงนี้นะครับ เสียบตรงนี้ลาย2เนี่ยก็จะมาเข้าหน้าสัมผัส แล้วจะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ผม ให้สีเป็นสีน้ำเงินนะครับ จะกลับมาที่ตำแหน่งเดิม กลับมาที่ ตำแหน่งเดิม กำลังจะบอกว่า ทางด้านลาย2เนี่ยเราจะกลับมาที่ลาย2เหมือนเดิม เราจะไม่สลับเฟสนะครับ เราจะไปสลับเฟสที่ลาย1กับลาย3นะครับ เป็นหลัก เพื่อที่ให้มอเตอร์กลับทางหมุนนะครับ ผมก็เอาลาย1นะครับ ไปเข้าหน้าสัมผัสที่เลข5แล้วก็จะส่งไปที่ลายที่3นะครับ จะออกมาลายที่3ก็คือทางด้าน5นี้นะครับ แล้วก็ ทางด้านลายที่3นะครับ จะไปสลับไปใช้ลายที่1ครับ เราออกจากลายที่1ก็จะมาที่ลาย1เท่านี้ก็เสร็จนะครับในวงจรReversing after stop นะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ ทำการ on ในส่วนของ เขาเรียกอะไรนะฮะ main นะครับ แล้วก็มา on ในส่วนของภาค control ที่มันทำงานอยู่ stop นะครับ เสร็จแล้วเรากด on power ด้วยนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ลองสตาร์ทดู ตอนนี้ให้หมุนขวานะครับ น่าจะเกิดจากไฟหายเฟสอยู่นะครับหมุนซ้ายทำงานครับ น่าจะสายขาดนะครับ ในส่วนของหมุนขวานะครับ ไม่เป็นไร อาการนี้เกิดขึ้นเกิดจากว่ามอเตอร์มันไม่สามารถออกตัวได้เพราะมีสายไฟหนึ่งเส้นที่มันขาดไป มีตัวหนึ่งที่ไม่สายขาดก็น่าจะต่อไม่แน่นนะครับ ไม่แน่ใจเส้นไหนขาดนะครับ อันนี้ก่อนนะครับ ขอไล่ดูนะครับแป๊บนึง น่าจะได้แล้วครับ น่าจะมีการต่อหลวมนิดหน่อยนะครับ ได้แล้วนะครับ มันมีไฟหนึ่งเฟสที่มาไฟไม่ครบเฟสมอเตอร์ก็ออกตัวไม่ได้นะครับ สังเกตว่าเมื่อกี้ผมกดให้มอเตอร์หมุนมาทางนี้นะครับมาทางนี้ ผมจะกดสวิตช์อีกตัวหนึ่งให้ไปทางอีกเส้นทางหนึ่ง นะครับ แล้วไม่สามารถกดให้มันกลับทางได้เลยนะครับผมต้องทำการกดต่อกลับอีกครั้ง ก็สังเกตว่ากลับทางแล้วนะครับตัวนี้ไปอีกทิศทางหนึ่งนะครับไปทางนี้โอเค สำหรับใบงานนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับสวัสดีครับ